สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพีจุกจิกครับผมนะเราก็มาอยู่ที่เดิมกับบรรยากาศเดิมๆอีกแล้วนะครับ
Okay.
คือผมขออนุญาตรีวิวตอนคืนบ้างนะคือผมอยากรีวิวตอนคืนมากคือกลางวันผมไม่มีเวลานะครับทำงานด้วยดูยังใส่ชุดทำงานอยู่เลยนะ FC ทักมาพี่รีวิวรถหน่อยโอเคจัดไปครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ผมจะรีวิวนะครับเป็นรถเวฟทั้งหมดเลยเวฟ110ทั้งหมดเลยนะครับนะ ก็กลุ่มเขาก็จะเป็นเวฟ110ทั้งหมดเลยแต่ว่าสวยมาก ข้างนอกจะไม่สวยข้างในโอ้โหเสียงท่อนี่ปากเบลเลอร์เทอร์เลยเดี๋ยวเราไปดูกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนครับ
ชื่อแอน
ครับ
Facebook
หัวหน้ากินข้าว
หัวหน้าอินข่าว
Okay.
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะวันนี้ น้องจะพาพี่มาดูรถอะไรยังไงตอนบ่ายคอนแฮ รถอะไรครับ
เวฟ110 i ครับตัวเก่า
ไว้ใบสิทธิ์นะน้องเขาเขินๆอยู่นะคุณผู้ชม 110i ตัวเก่า
ครับ
บีอะไร
ปี2009ครับ
2009โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยช่วย
Wow.
นี่เป็นสีเดิมหรือเปล่าครับ
สีเดิมครับ
ขาวชมพูใช่ไหม
ครับ
อ๋อขาวชมพู แบบนี้เลยนะคนดู เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆก่อนนะ นี่ มาเลยครับชุดบนครับ ชุดบนจะเป็นหน้ากาก
เคบลา
เคปล่าแท้ไหม
ไม่เทครับ
ไม่แท้ราคาเท่าไหร่พี่เนี่ย
300 บาทครับ
300 บาทโอเคแล้วก็
มือเบรก
มือเบรกของ CNC
CNC
เท่าไหร่ครับ
170 บาทครับ
170 บาทมันพับได้นะ
ครับ
โอ้โคตรเจ๋วเลยอะ ก็จะเป็นหน้าไม้
น้ำมันดิจิตอลครับ
ดิจิตอลกี่บาทนี่
1,500 บาท
1,500 บาท
ครับ
โอ้โห ก็มือคลัต
งัด200 บาทครับ
มือคลัตช์นี่เป็นของอะไรครับ
ของโซนิกครับ
ของโซนิกใช่ไหมใช้งานได้จริงไหม
ครับ ผมถอดออกแล้วเมื่อตะกี้มันใช้งานไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้คือหลอกๆแล้วนะ
ครับ
<laughs> โอเคเรามาดูไฟกันต่อไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์
ครับไฟเบรเตอร์ครับ150 บาท
150 บาทอันนี้คือเป็นลูกเดียวหรือว่าเรามาซื้อแบบนี้ทั้งชุดลูกเดียว
ผมซื้อมาใส่เองครับ
อ๋อใส่เองโอเคครับ อันนี้เป็นน็อตทอง3ตัวตัวกี่บาทครับผม
ตัว35 บาทครับ
ตัว35 บาท โอ้2ตัว3ตัวก็100 กว่าบาทโอเคเรามาดูโช้คเดิม
ครับโช้คเดิม
โช้คเดิมปั๊บอันนี้บางคนน่าจะเป็นของ
คาร์บอนครับ
คาร์บอนหรือว่า Kevlar ครับ
ไม่แน่ใจ
Kevlar ใช่ไหม Kevlar เท่าไหร่นี่พี่
300 บาทเหมือนกันครับ
300 บาทเหมือนกันโอเคก็จะเป็นนี้แบบนี้เลยบางคนหน้า มาดุมย่อ
หน้าหลัง2,300 บาท
รู้ไหมว่าดุมย่อเป็นของใครยังไง
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ นี่ขอบก็จะเป็นขอบสีทองนะครับ
ครับโยโก
โยโกฮาม่า อยากทราบดุมย่อกี่บาทคู่หนึ่งหน้าหลัง
2,300 บาทครับ
2,000โอ้โห ขอบอะคู่หนึ่งเท่าไหร่
1,050 บาท
1,050 บาท
ครับ
โอเคฝั่งนี้ก่อน ปั๊มก็จะเป็นปั๊มเดิม
ครับปั๊มเดิม
ใส่เบรกเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จานไหนพี่บิลลิ่งมา
จานเจาะ
จานเจาะกี่บาทพี่จานเจาะ
400 บาท
400 บาทอันนี้คือเราต้องใส่อันนี้
สเปเซอร์ครับ
spacer คืออะไรพี่
รองครับ รองดุม
รองดุม
ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเราไม่รองอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นไหม
มันจะใส่ปั๊มเบรกไม่ได้ครับ
ไปใส่ปั๊มเบรกไม่ได้
ครับเพราะปั๊มมันจะติดกับซี่ลวด
อ๋อ
แล้วก็รองให้มันสูงขึ้นมา
อ๋อ ยางในเป็น50/100
ครับ
เส้นเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมใช้มานานแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคเป็นลายไฟโอ้ก็เปลี่ยนดอกบ้างนะ
ครับ
<laughs> โอเคเรามาดู ฝาว่าวสีแดง
สีชมพูครับ
อ๋อสีชมพูอ๋
สีชมพูเรืองแสงครับ
อเรืองแสงใช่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 ทำเอง
ครับผ่อนเองครับ
พ่นเองกระป๋องกี่บาทนี่สีนี้
กระบง70 บาทครับ
70 บาทเป็นสีของ
ไม่ทราบเหมือนกันผมให้เขาไปซื้อมา
โอเคลิ้นเดิม
ครับของเดิมครับ
ลิ้นเดิมนี่นะว่าลิ้นซีบี
เดิมครับเดิม
เดิมฟ้อนปากไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลานะหัวฉีดอะไรครับ
ไปฉีดเดิมครับ
หัวฉีดเดิมหมดเลยนะ
ครับเดิมเดิมหมดเลย
คือเดิมหมดเลยโอเค นี่มาดูแข้งก็แข้งเดิมท่อของ
เคมาครับ
นะ
เคมา
เคมาเนาะโอเค
เจ็บไหม สปีด
<laughs>
ไม่ใช่
ขอท่อนี้กี่บาทครับ
1,400 บาทครับ
1,400 บาท จะเป็นคอท่อ
ขอ
เขาเรียกว่าคอท่ออะไรแบบนี้
โทษเซตครับ คอเซตครับ
คอเซต
ครับ
อ๋อคือตรงรุ่นของเวฟ110เลยใช่ไหม หรือว่าไง ตรงรุ่นเลยไหม
มันดัดแปลงมาครับ ถ้าว่าของ 110มันจะตัวมันยาว
อ๋อดักแปลงมา ใช่ใช่ใช่อ๋อ นี่คอท่ออย่างใหญ่จังนะรอโช้คจะเป็นโช้คเดิม
โชคเดิมพ่นสีครับ
พ่นสีแล้วก็มีนี่ไหมหรือว่าเปลี่ยนไหมหรือว่าเดิม
เปลี่ยนครับไอหูโหลดครับ
อ๋อหูโหลดกี่บาทอะคู่หนึ่ง
เปลี่ยนใหม่ คู่หนึ่ง160 บาทครับ
160 บาท โอเคฝั่งนี้ มาฝั่งนี้คนดู อันนี้ก็จะเป็นขาตั้ง อันนี้
ขาตั้งครับ
ขาตั้งอะไรเนี่ย
ขาตั้งลีดครับ
อ๋อ
180 บาท
180 บาท สวยเนาะอะไรมันมีแบบนี้นะที่จริงที่ผมเห็นคือจะเป็นรูปตีนอะใช่ไหม
ใช่เพราะผมไปซื้อมันหมดครับก็เลยได้แบบนี้มา
อ๋อ แบบนี้ก็สวยนะคนดูนะ นี่สเตอร์หน้าเป็นสเตอร์เบอร์
14ครับ
14
ครับ
ข้างหลัง
24
24โอ้เล็กจัดเลย ดูสิ แล้วผมจะมองเห็นยังไงนี่ โอ้เล็กมากเลยทุกคนดู นี่ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นอาร์มเดิม
ครับ
ขอบ
โลโก้เหมือนกัน
โยโก้เหมือนกันสีทอง ดุมอ๋อดุมย่อนี่ดู แวววับเลยโอ้โห
Okay.
โอ้โห โคตรสวยเลย ทีเด็ด ทุกคน ทีเด็ดมันอยู่ใต้เบาะนะครับ หรือว่าใต้กระโปรงเฮ้ไม่ใช่ใต้เบาะมา แล้วก็จะเป็นเบาะ ของ
อันดามันครับ
อันดามัน4เบาะซิ่งสุราษฎร์เหรอ
ครับ
โอเค กี่บาทนี่บาทมากี่บาทหรือว่าซื้อมาเป็นเบาะแบบนี้เลย
ซื้อผ้ามาหุ้มครับ
ซื้อผ้ามาหุ้ม
ครับผ้าบอกก็120 บาท
อ๋อแล้วไปหุ้มที่ร้านใช่ไหม
ครับ
โอเค เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกัน นี่คืออะไรอันนี้
มหาอุดครับแปะไว้
มหาอุดแปะไว้ อันนี้คือปั๊มติ๊บเดิมหรือว่าเปลี่ยน
ความดิกเดิมครับ
เดิมแล้วทำไมต้องอุดแบบนี้เพราะอะไร มันรั่วหรือว่าไง
เจาะมาครับเจาะมันรั่วครับ
อ๋อมันรั่ว อันนี้เป็นถังเดิมเลยนะ
ครับ
ก็จะเป็นสายน้ำมัน
ครับสายน้ำมัน
สายน้ำมันนี่ซื้อมาเท่าไหร่
เม็ดละ18 บาทครับ
เมตรละ18 บาท
ครับ
นี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหเลคูเลตใช้งานได้จริงหรือเปล่านี่
ใช้ได้จริงครับ
ใช้ได้จริง
ครับ
อันนี้กี่บาทนี่เลคูเลต
500 บาทครับ
500 บาทพร้อมสายพร้อมอะไรแบบนี้เลยเหรอ หรือว่าไง
มาครับสายซื้อแยกครับ
ซื้อแยก
ครับ
แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
โอ้โห ไหนลองเปิดกุญแจดิว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
ไฟไม่มี ไม่มี
ไฟไม่ขึ้นเหรอ มันต้องสตาร์ทเหรอ
ครับ หม้อแบตไม่มีไฟ
อ๋อสตาร์ทเดี๋ยวผมให้ดูสตาร์ท อ๋อนี่ไม่ดิจิตอลนะ คือเป็นแบบนี้
ครับ
อ๋อ มันเปลี่ยนสีได้ไหม ถ้าเราเบื่อสีนี้เปลี่ยนสีอื่นได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับแต่ว่าวันนี้สายมันขาดเลย
อ๋อสายมันขาดแล้วมาเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน
ครับ
เดี๋ยวดูไฟหน้า
ฟังเสียง ฟังเสียง
อ๋อ โปรเจคเตอร์ อันนี้เป็นไฟอุลตร้าแมนหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไฟอุลตร้าแมนนะคนดู <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูปั๊มติ๊กว่ามันจะเดินจะดีอะไรก็ไปมาดูกันเลยมานี่ปั๊มติ๊กใช้งานได้จริงนะคนดู
Okay.
เบิ้ลด้วยหน่อยนิดเดียว โอเค นี่ผมขอฟังเสียงสักหนึ่งซิงเกิลหรือว่าหนึ่งบทเพลงจัดมา โอ้โหลั่นมากปิดกุญแจได้เลยครับ ท่อลั่นนะ
ครับ
นี่ผมมาตรงนี้ผมเสียวตำรวจมากเลยแต่ว่าไม่มีใช่ไหมไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่ค่อยมี
คือเราจะบอกคนดูว่าเราไม่ได้อยู่ข้างบ้านหรือว่าอะไรนะเราอยู่ข้างๆป่าเลยนะ
ต้อง
นี่เราให้คนดูดูนะครับเราเบิ้ลแค่แป๊บเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่มาให้ผมรีวิว สวัสดีครับผม